สวัสดีนะคะ ชื่อดรีมเวิลด์นะคะ ปัจจุบันนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ว่าน้องคนนี้น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆคนนั้นหนูจำขึ้นใจว่าเขามามองหน้าหนูแล้วบอกว่าน้องคนนี้ไม่สวย สวัสดีนะคะ ชื่อดรีมเวิลด์นะคะ ปัจจุบันนะคะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ในคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ อาชีพหลักๆ ตอนนี้ที่ทำก็เรียนไปด้วย ทำนางโชว์ไปด้วย แล้วก็เป็นนางแบบค่ะ จริงๆต้องบอกว่าหนูเป็นแฟนตัวยง Mplus จริงๆแล้วมูลนิธิเนี้ยค่ะ รู้จักจากการที่เขาไปตามมหาวิทยาลัยต่างๆค่ะพี่ เพราะว่า Mplus คือมูลนิธิไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่ช่วยในทั้ง แอล จี บี ที คิว ในเรื่องของการตรวจค่าวัดระดับฮอร์โมน แล้วก็การอยู่ร่วมกันของ เอช ไอ วี แล้วก็ผู้คนที่มีการต้องการป้องกันในด้านของทั้ง เอช ไอ วี แล้วก็ในด้านอื่นๆที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ แต่ว่าส่วนหลักๆหนูจะเป็น ตรวจวัดระดับฮอร์โมนค่ะ เพราะว่าหนูเป็น แอล จี บี ที คิว ไง หนูต้อง take ฮอร์โมนอยู่ตลอด จริงๆอาจจะไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นอาจจะมาด้วยความชอบ แต่ดีมมาด้วยหน้าที่ที่ต้องทำ เพราะว่าตัวดีมเองค่ะ ดีมถูกตีตาจากกลุ่มคนเนาะ เพราะว่าตอนดีมทำแรกๆอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บอกว่าดีมเพิ่งทำศัลยกรรมจมูกมาใหม่ๆ และดีม ใส่เฝือกแล้วก็ไม่สามารถแต่งหน้าไปเรียนได้หน้ามันก็จะบวมเป่งเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆในคณะอะค่ะ ในสาขาเขาก็ไปเลือกคนเพื่อที่จะมา casting การเป็นดาวเดือน แล้วก็เพื่อนๆในห้องแนะนำให้ดีมว่าน้องคนนี้น่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆคนนั้นหนูจำขึ้นใจว่าเขามามองหน้าหนูแล้วบอกว่าน้องคนนี้ไม่สวย เราก็จำคำนี้มาตลอดจนวันหนึ่งเรามีโอกาสที่พี่ๆคนอื่นเห็นแมวมอง แล้วก็ พาเราไป จุดทีละ step ก็คือจากจากสาขาเป็นคณะจากคณะจนได้มหาวิทยาลัยจนเป็นดาวจรัสแสงมหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แน่นอนว่าดีมไม่ได้เคยเห็นด้วยกับคำว่าดาวเทียม ดีมไม่รู้ว่าดาวจริงหรือดาวเทียมมันต่างกันยังไง ดาวจริงคือดาวที่ส่องแสงเหรอคะ หรือดาวเทียมเป็นดาว ที่เขาเอาไว้ดูสถานี วิทยุอวกาศ หนูไม่รู้มันคืออะไร แต่ถ้าจะใช้การเปรียบเปรยสำหรับ แอล จี บี ที คิว หรือว่าเพศหลากหลายในปัจจุบัน ดีมใช้คำว่าจรัสมันก็น่าจะเป็นคำหนึ่งที่ดูดีนะสำหรับดีม หรือว่าการเดี๋ยวในปัจจุบันก็แทบจะไม่ได้ยินคำว่าดาวเทียมแล้วค่ะ จะได้ยินคำว่าดาวจรัสแสง หรือการใช้คำว่า Miss Queen แทน เพราะมันเหมือนเป็นการให้เกียรติเขาในด้านหนึ่ง ไม่ใช่การตีตาในด้านของการบอกว่าเขาเป็นของเทียมหรือเป็นของแท้ ดาวมันมีทั้งมีแสงในตัวเองและไม่มีแสงในตัวเอง แต่ดาวฤกษ์มันเป็นดาวมีแสงดีมก็อยากเป็นดาวตรงนั้นเพราะว่าดีมตัวดีมเองดีมสามารถเป็นกระบอกเสียงในด้านของการส่องแสงให้ผู้อื่นได้เหมือนกันดีมสามารถใช้ในจุดที่ดีมเจอแล้วก็จุดที่ดีมสามารถที่จะเป็น role model ที่ดีให้กับสังคมตรงเนี้ยไปเป็น ต้นแบบที่ดีให้กับทุกคนดีกว่าเพราะว่าดีมเชื่อว่าทุกๆการประกวดหรือว่าทุกๆการเป็นตัวเองมันเป็น inspiration ให้กับคนได้ดาวก็เหมือนแสงที่สามารถส่องให้ผู้อื่นได้เหมือนกับยามกลางคืนที่ถ้าเราไม่มีดาวเราก็ไม่พบกับแสงหนูก็เหมือนเป็นแสงที่จุดประกายความคิดแล้วก็ต้นแบบที่ดีให้กับคน ดีคิดว่ามันคือการสร้างกรอบ มันคือการเจาะจงและมันคือการที่กำลังลดทอนคุณค่าในผู้อื่นขึ้นชื่อว่าตรีตามันเหมือนเป็นการที่เรากำลังจำกัดความของคนคนนั้น อย่างเช่นผู้อยู่ร่วมกันกับ เอช ไอ วี สำหรับดีมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิด เพราะว่าคนเราไม่ได้มีใครอยากอยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ดังนั้นเนี่ยการไปสร้างกรอบตีตาให้กับเขาเหมือนเป็นการลดทอนคุณค่าในตัวเขาในด้านอื่นเช่นเดียวกัน พูดได้ตรงๆว่ามหาลัยเป็นสังคมที่เราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้เลยอะค่ะเพราะมันมีหลายความคิดมาก แน่นอนคือดีมไม่เคยเห็นด้วยกับด้านนี้ในด้านของการที่เราจะต้องไปตีตากับใครคือเขาต้องรักตัวเองก่อนเขาจะจะนำความคิดของผู้อื่นมาเป็นตัวตัดสินในชีวิตเขาไม่ได้เขาต้องสร้าง mindset ในตัวเองว่าตัวเขามีคุณค่ามากพอที่จะต้องรับแรงกระแทกพวกนั้นกับสองเลยคือการอยู่ร่วมกันกับสังคมที่เป็น positive มากจะดีกว่า negative แน่นอนตัวดีมเองอยู่กับสังคมที่เป็น positive ซะส่วนมากดีมจึงมีความคิดที่ไม่เคยไปลดทอนคุณค่าหรือการที่ไปตีตาสังคมหรือตีตาคนว่าเป็นยังไงดังนั้นดีมจะใช้จุดเนี้ยที่ดีมเจอค่ะว่าดีมพบเจอแต่สิ่งดีๆและให้กำลังใจดีๆให้กับเขาเพราะทุกๆอย่างที่เกิดมามันเกิดขึ้นมาแล้วต้องยอมรับมันและอย่าให้ใครต้องมาเจออะไรแบบนี้ดีกว่า ให้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอาจจะไม่ใช่การให้กำลังใจในด้านของการให้เขาสู้ๆหรือให้เขาอยู่ร่วมกับโลกนี้ให้ได้นะแต่มันคือการกำลังบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตในทุกๆวันของเราให้มีความสุขกับการอยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ในตัวบุคคลนั้นค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญของการอยู่ร่วมกันกับผู้อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี แล้วก็การลดการตีตาในสังคม ดีมไม่เคยให้คุณค่ากับคนพวกนี้ ดีมรู้สึกว่าคนพวกนี้เขาต้องมีความคิดและจุดด้อยบางอย่างที่ทำให้เขาต้องไปลดทอนคุณค่าผู้อื่น เราอย่าตัดสินผู้อื่นด้วยการที่เรามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นเช่นเดียวกัน หากวันนี้มันไม่ใช่คุณที่อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี แต่เป็นผู้อื่นไม่ได้แปลว่าตัวคุณนั้นจะดีที่สุด หรือตัวคุณจะไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตเลย ดังนั้นใจเขาใจเราให้เกียรติกันและกันเราจะอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าหากการใช้สันติภาพในการพูดก่อปัญหาหรือว่าก่อเหตุใดๆ การใช้ความรุนแรงดิมก็ไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าการหลีกเลี่ยงนั้นเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนทัศนคติอันลบหรืออันต่ำของเขาได้ เราก็ห่างกับเขาดีกว่าเพื่อให้เราไม่เจอปัญหาในด้านของการลดทอนคุณค่าหรือให้ความคิดที่เป็น negative กับตัวเราเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่สำคัญเพราะ positive ทางความคิดมักจะดีกว่า negative ทางความคิดค่ะดิมคิดแบบนั้น มันจะไม่เกิดการตีตาเลยถ้าหากเรารู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเป็นกระบอกเสียงในด้านนี้ดีมต้องบอกเลยว่าดีมมีมาตลอด และดีมจะแสดงจุดยืนนี้ดีมอยู่ตลอดจนกว่าดีมจะ ไม่จำเป็นว่าดีมต้องมีตำแหน่งหรือว่ามีอะไรค่ะดีมทำตัวดีมเองให้ดี และเคารพเกียรติสังคมเคารพเกียรติผู้อื่นแค่นี้ดีมเชื่อว่าสังคมจะน่าอยู่มากขึ้นไม่มากก็น้อยแล้วค่ะใช่เพราะดีมเป็นกระบอกเสียงในด้านนี้มาตลอด ดีมคิดว่ายังไงดีมก็ทำค่ะ เพราะว่าเสียงเล็กๆของดีมแพลตฟอร์มที่ดีมมี มันสามารถสร้างโอกาสแล้วก็สร้างสังคมที่ดีขึ้นได้แน่นอนไม่มากก็น้อย แต่อยู่ที่ว่าการการพูดของดีมนั้นจะมีใครรับฟังบ้าง และใครมันฟังแล้วจะตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ดีมต้องการจะสื่อในด้านของการลดการตีตา แล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมให้รู้จักเคารพซึ่งกันและกัน ตอนนี้นะคะดิมก็ทำอยู่หลายช่องทางมากๆเลยนะคะ ทั้ง Facebook นะคะก็คือชาลิสาเมืองมาชื่อจริงภาษาอังกฤษเลยค่ะ TikTok นะคะชาลิสา ดอท ดี ค่ะ ไอ จี ก็ C H A L I S X underscore ค่ะชาลิสแล้วการเป็นกระบอกเสียงหรือคอนเทนต์ตลกตลกหรือคอนเทนต์สวยงามคือดิมรวมทุกคอนเทนต์ไว้หมดเลยค่ะ StopStig ลดการตีตาเลือกปฏิบัติกับผู้อยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ค่ะ